รายงานผลการดำเนินงานโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอน เขต 1โครงการห้องสมุดเคลื่อนที่เป็นโครงการระดับภูมิภาคและเป็นความร่วมมือระหว่างองค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทย และท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตโดยใช้รถกระบะขับเคลื่อน4ล้อบรรทุกชั้นวางหนังสือพร้อมด้วยหนังสือเต็มชั้น ไว้ที่กระบะปิดด้านหลังเพื่อนำหนังสือไปยังหย่อมบ้านต่างๆผ่านเส้นทางที่ยากลำบากในป่าเขา เมื่อไปถึงห้องเรียนแล้วจึงจอด และเปิดกระบะเพื่อให้เด็กนักเรียนเลือกหาหนังสือไปอ่าน และทำกิจกรรมน่าสนุกอีกหลายรายการ รถห้องสมุดเคลื่อนที่โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวม มีนางดารารัตน์ผิวผันเป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มี animator หรือเจ้าหน้าที่บริการสื่อคือนางสาวศรีเพ็ญวัฒนาไกรเวชและพนักงานขับรถคือนายสุรัตน์กรองบริสุทธิ์ พื้นที่ให้บริการทั้งหมด 9 หย่อมบ้านในอำเภอขุนยวมได้แก่ บ้านห้วยหุง บ้านห้วยฟาน บ้านหัวแม่ลากะเหนือ บ้านหัวแม่ลากะใต้ บ้านห้วยมะบวบ บ้านห้วยไม้ซาง บ้านแม่อูคอน้อย บ้านแม่สุรินน้อย และบ้านประตูเมือง การจัดกิจกรรมที่ช่วยนำโลกแห่งการอ่านและจินตนาการไปสู่เด็กด้อยโอกาส ดังนี้ กิจกรรมโรงหนังเคลื่อนที่ กิจกรรมนิทานเรื่องฮีโร่ของฉันคือเธอ กิจกรรมสมุดการเรียนรู้ป้องกันตัวห่างไกลโควิด -19 กิจกรรมชอบหนังสืออะไรมากที่สุด กิจกรรมแต่งเรื่องจากภาพ กิจกรรมเล่านิทานด้วยภาพวาดจริง เรื่องมดแดงกับจักจั่น กิจกรรมนิทานเล่าไปวาดไป กิจกรรมเกมทายสุภาษิต กิจกรรมสีน้ำกับต้นไม้ของฉัน กิจกรรมฉีกตัดปะ กิจกรรมใบไม้ของฉัน
This is a monkey. I am a monkey. This is a dog. I like dog. Ho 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 ho. การครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีมดส้มตัวหนึ่งกำลังขนอาหารเพื่อเอาไปผึ่งแดดไว้ มีจักจั่นตัวหนึ่งกำลังเดินเข้ามาจึงถามว่า
ข้าไม่ได้กินอาหารมาหลาย
ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่ ชอบค่ะ เพราะว่าได้อ่านหนังสือใหม่ๆ เพื่อให้จะมีความรู้มากขึ้นค่ะ อ่านหนังสือทำให้นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ด้วย หนูอยากให้มีหนังสือเยอะๆค่ะ
ชอบ การ์ตูนเบนเทน ที่อ่านสนุกดีครับ
หนูชอบรถห้องสมุดมากค่ะ เวลาครูมาจัดกิจกรรมหนูชอบมากค่ะ
กิจกรรม รถห้องสมุดสนุกมากครับ
เห็นว่าห้องสมุดเคลื่อนที่ของโรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาเป็นเรื่องที่ดีครับ ผมเห็นหลาย ๆ ครั้งเด็ก ๆ เขา สนใจอ่านหนังสือแล้วก็มีความรู้เพิ่มเติมครับ
บักเขา ห่อสมุเนี่ย ประมาณห่อสมุเนี่ยจะกว่ามุสุมุสะ บักเขาภาษาอตสิญญาสิขอเด โอทอ อาราเนี่ยจะกว่าบาสุบาซาเย
อุปสรรคในการเดินทางนะครับ จะลำบากในช่วงหน้าฝนครับ แต่ละหย่อมบ้าน จะมีถนนลื่น ถนน ถูกตัดขาดหรือว่าต้นไม้ล้มขวางถนนครับ บางหย่อมบ้านก็ไม่สามารถเดินทางไปได้ครับ
ปัญหาและอุปสรรคในการจัดกิจกรรมก็คือ นักเรียนคลาสชั้นทำให้ยากต่อการจัดกิจกรรมค่ะ
ถึงแม้ว่ายุคสมัยมันจะเปลี่ยนไปเป็น electronic book หรือว่าการอ่านหนังสือผ่านโซเชียลมีเดียต่างๆ แต่ก็ยังมีเด็กอยู่กลุ่มหนึ่งที่อยู่ในพื้นที่ที่ไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ซึ่งเขาควรได้รับการเปิดโลกกว้างจากการอ่านหนังสือ และโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ได้ตอบโจทย์ของความเหลื่อมล้ำจุดนี้
โรงเรียนเขตพื้นที่การศึกษาอำเภอขุนยวม ขอขอบคุณสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาแม่ฮ่องสอนเขต 1ที่สนับสนุนการดำเนินโครงการห้องสมุดเคลื่อนที่ ขอขอบคุณองค์การยูนิเซฟแห่งประเทศไทย และท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตที่จัดทำโครงการดีๆ ส่งเสริมกิจกรรมรักการอ่านและสนับสนุนอย่างต่อเนื่องตลอดมา นักเรียนมีโอกาสเปิดโลกกว้างจากการอ่านหนังสือ ทำให้นักเรียนก้าวทันโลก ได้พัฒนาตัวเองเข้าใจเรื่องต่างๆได้มากขึ้น มีข้อมูลเพื่อตัดสินใจพัฒนาสมอง พัฒนาการสื่อสาร สร้างจินตนาการและความคิดสร้างสรรค์
If you don't read, you won't know anything.
นายไม่อ่านหนังสือ นายจะรู้อะไร